วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ที่ลานกิจกรรมสถานีรถไฟขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรม วันเปรียบมวย ศึกมวยไทยงานไหม มุ่งสู่โอลิมปิก จำนวน 300 คู่ เพื่อร่วมแข่งขัน ภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี 2567 โดยมีนายประมวลพิมเสน ประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายจัดการแข่งขัน นายสมรักคำสิงห์ นักชกเหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก นายจีรเดชเคนอิน นายกสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักมวยจากหลายค่าย เข้าร่วมเปรียบมวยอย่างคับคั่ง ด้านนายสมรักคำสิงห์ได้กล่าวว่า วันนี้ได้มีการเปรียบมวยรากหญ้า ซึ่งเป็นนักชกใหม่เพื่อร่วมชกในงานไหมขอนแก่นปีนี้ ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทย ซึ่งตนเองได้เริ่มต้นการชกมวย และไต่เต้ามาจากงานไหมขอนแก่น และไม่ได้มีการจัดชกมวยในงานไหมมาเป็นเวลานานแล้ว จึงอยากให้มีการจัดชกมวยขึ้นอีกครั้ง เพื่อนักชกที่เป็นเยาวชนจะได้มีเวทีในการแสดงออกและฝึกทักษะในด้านมวยไทย อีกทั้งยังเป็นการเชิญชวนและกีฬามวยไทย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญอีกด้านหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มสีสันให้กับเทศกาลงานไหมด้วย
เช้าวันนี้ก็เป็นการเปรียบมวยนะครับ เปรียบมวย รากหญ้านะครับ มวยใหม่หรือว่าใครที่สนใจหมัดมวยก็มาเปรียบวันนี้เพื่อที่จะเอาไปชก งาน ไหมนะครับ งานไหมในวันที่1วันที่20วันที่29วันที่1วันที่3นะครับผม3วันก็จะเอาไป เปรียบกี่คู่ก็เอาไปจัดอยู่3วันนะครับ ก็เป็น งานประจำปีของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เป็นแรงบันดาลใจตอนเด็กๆนี่ผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เป็น เริ่มจากชกงานไหมนะครับไต่เต้าจากงานไหมแต่ระยะหลังนี่ งานประจำปีขอนแก่น ไม่มีมวยหลายปีแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะมาจัดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆเด็กๆที่อยากเป็นนักมวยกันครับ เพื่อที่จะมาชกมวยด้วย มาเที่ยวงานประจำปีด้วยสมัยก่อนตอนเด็กๆมันคึกคักนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นการ เผยแพร่งานไหมให้เชิญชวนจังหวัดต่างๆ มาเที่ยวด้วย เพราะว่า แถบภาคอีสานอุบลร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อุดรเนี่ยตอนนี้คนเยอะมากเขาก็จะพา ลูกหลานมาชกมวย แล้วก็มาเที่ยวงานประจำปีด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และมวยไทยทุกวันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วย แล้วก็มวยไทย ตอนนี้เมืองขอนแก่นก็ถือว่าเป็นตำนานมวยเหมือนกันมียอดมวยดังๆเยอะแยะหมดตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะก็เริ่มจากงานไหมหมดครับผม